Big Story.
ค่ะก็เมื่อช่วงเย็นนะคะคือจริงๆมันมีข่าวตั้งแต่ประมาณสายๆแล้วเนอะคุณสังกมาแต่ว่าตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยพลตรีวินไทยสุวารีนะคะโฆษกกองทัพบกก็ออกมาเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชานำโดยพลโทสไตรดึกรองผู้อำนวยการรองผู้บัญชาการทหารบกนะคะแล้วก็ผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่สามเนี่ยได้เชิญฝ่ายทหารไทยโดยพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเข้าร่วมหารือเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการลุกล้ำดินแดนพื้นที่พิพาทช่องบกนะคะเพื่อคลี่คลายสถานการณ์จากการหารือเบื้องต้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็บรรลุข้อตกลงก็คือฝ่ายทหารกัมพูชายินยอมถอนกลับไปยังจุดที่เคยประจำการอยู่เดิมซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณที่เคยเกิดปะทะแล้วก็หรือว่าแนวต้นสัตพญาสัตบรรณนะคะลึกเข้าไปในเขตแดนของกัมพูชาซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ยก็เป็นจุดเดิมที่กัมพูชาเคยใช้เป็นการวางแนวกำลังมาโดยตลอดในอดีตนะคะส่วนฝ่ายกัมพูชาก็ยังแสดงความยินยอมที่จะดำเนินการกลบคูเลตให้กลับคืนสภาพธรรมชาติตามเดิมด้วยนะคะตามข้อเสนอของฝ่ายไทยเพื่อลดความตึงเครียดนะคะซึ่งพอตอนช่วงเย็นเนี่ยทางกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยก็ได้นำเผยแพร่ภาพที่ดิฉันเอามาใช้ถ้าคุณผู้ฟังติดตามทางไลฟ์หรือว่าทาง
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
YouTube เนี่ยก็จะเห็นนะคะก็เป็นฐานทั้งสองฝ่ายยืนอยู่บน ภูเลตที่กลบแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะก็จะสร้างบรรยากาศการประชุมและสร้างบรรยากาศที่ดีก่อนการประชุม เจ พี ซี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเมื่อช่วงเย็นเนี่ยก็โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียนะคะบอกว่าได้หารือกับรัฐบาลกัมพูชาข้อสรุปเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่เรารายงานไปแล้วนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์ข้อเท็จจริงจากรัฐบาลพร้อมกับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจนประสบความสำเร็จต่อไปนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนคลายความกังวลแล้วก็มีความมั่นใจในการแก้ปัญหาของรัฐบาลว่าจะไม่มีเหตุกระทบกระทั่งความน่าสนใจมันอยู่ที่ตรงนี้คุณสังกมาคะ
ค่ะ
คือเอ่อเรียนคิดว่ากาศของเอกสารข่าวแจกในนามศูนย์หน่วยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่บริเวณชายแดนเนี่ยของกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยออกมา ก่อนที่จะมีการหารือนะคะแต่ว่ามาโพสต์ทีหลัง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเนื้อหาเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าในส่วนของศูนย์บัญชาการเนี่ยก็บอกเลยนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนมาตรการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนก็ทำให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยดำเนินการทางนี้ก็คือให้จังหวัดชายแดนเนี่ยเป็นศูนย์สั่งการชายแดนเนาะแล้วก็สนับสนุนกองกำลังสุรนารีกองกำลังบุรพาแล้วก็ตราดแล้วก็ในการดำเนินความเรียบร้อยแล้วก็ให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเข้มงวดการผ่านเข้าออกตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของกลุ่มบุคคลบุคคลโดยเฉพาะที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและบ่อนการพนัน
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้แหละค่ะ ทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่กาบเชิง สุรินทร์ บ้านกรวดบุรีรัมย์อรัญประเทศสระแก้ว
อืม
โป่งน้ำร้อนจันทบุรี คลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันคือเส้นเลือดใหญ่ ของรัฐบาลของกัมพูชานั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็แจ้งให้ฝ่ายกัมพูชาเร่งรัดปราบปรามผู้ก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบรวมทั้งจับกลุ่มแล้วก็บังคับใช้ให้มีผลด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติจากเนี้ยถ้าไม่มีการดำเนินการใดๆ
ค่ะ
ก็จะยกระดับไปตัดกระแสไฟระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ส่งเข้าไปพวกบ่อนการพนันสแกมเมอร์ ควบคุมสินค้ายุทโธปกรณ์ที่อาจจะนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะ หลังจากมีเอกสารข่าวนี้เนี่ยออกไปแล้วเนี่ยก็เวลา สิบนาฬิกาก็ทำให้ฝ่ายทางกัมพูชาเนี่ยขอเจรจาฝ่ายไทยค่ะคุณจักรมาค่ะ
อืมอันนี้ก็อัปเดตเนาะกนิกาซึ่ง
ค่ะ
มันน่ามันน่าสนใจเพราะว่าเอ่อมันมีประเด็นนะคุณกนิกาคืออย่างคุณช่อพนิกาวานิชเนาะก็ได้อธิบาย สถานการณ์ค่อนข้างชัดนะบอกว่าจริงๆช่วงการเจรจาเนี่ย คนที่ติดต่อเข้ามาเป็นทางฝ่ายกัมพูชาติดต่อผ่านทางกองทัพภาคที่สอง นะคะแล้วก็มีทหารเนี่ยก็ได้ประสานกลับไปและถึงก็ได้มีการมีการจัดการเรื่องนี้กันนะคะก็มีการพูดคุยกันกนิกาอันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าทางเอ่อเรียกว่าตอนนี้เหมือนก็มีสองกระแสกระแสหนึ่งเนี่ยก็เป็นกระแสอ่ะพูดตรงๆล่ะกระแส เสียตารางนิ้วเดียวก็ไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้กระแสชื่นชมทหารอย่างนี้เป็นต้นแล้วสื่อกัมพูชาเองเนี่ย น่าสนใจเองบางส่วนนี่ก็ตีข่าวเหมือนกันนะกนิกาบอกว่ากระแสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยให้สังเกตมักจะขึ้นมาตอนเป็นรัฐบาลของตระกูลชินวัตรแล้วก็โยงมาถึงกลุ่มอำนาจ เก่าของไทยที่ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะเล่นงานรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นกระแสหนึ่งนะคุณกนิกาอีกกระแสหนึ่งเนี่ยก็มีการพูดถึงการเอ่อเรียกว่าผลประโยชน์สมยอมกันระหว่างตระกูลชินกับตระกูลฮุนก็เลยทำให้รัฐบาลเกรงอกเกรงใจมันมันก็เป็นกระแสนี้ขึ้นมานะคะทีนี้ไปฟังเสียง
ค่ะ
ที่นายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้พยายามอธิบายบอกว่าเนี่ยข้อสรุปก็คือปรับกำลังทหารเพื่อลดการเผชิญหน้านะคะก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นปฏิบัติทั้งนโยบายและพยายามย้ำว่ามันเป็นเรื่องในระดับรัฐบาลด้วยแต่คนก็มีการตั้งข้อสังเกตไงคุณกนิกาบอกว่าเอ๊ะทำไม
อืม ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะที่ก็ต้องเป็นหัวหน้ารัฐบาลเวลาแถลงกับเหล่าทัพเนี่ย เหมือนกับแยกกันแถลงนะคะมันก็เลยเป็นประเด็นในในเรื่องอันนี้คือเรื่องการเมืองภายในของไทยกับเรื่องการจัดการกับกัมพูชาแต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวในฮุนเซนเองเนี่ยโพสต์ออกมาแล้วนะคุณกนิกาคือโพสต์ในลักษณะออกอาการในเรื่องที่ถูกไทยบีบในเรื่องการปิด
ค่ะ
จุดผ่านแดนนะคะ
อือหือ
ซึ่ง กัมพูชาเนี่ยเดือดร้อนแน่ๆเพราะเริ่มมีภาพประชาชนเขาเนี่ยออกมาเอ่อเรียกว่ารวมกลุ่มไม่พอใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีการเอ่อเสนอภาพตรงนี้ออกมา แล้วฮุนเซนเนี่ยถึงกับโพสต์ออกมาเลย คือออกอาการมากบอกว่าเนี่ยการปิดด่านต่างๆเนี่ยคนที่กระทบเสียประโยชน์ก็คือไทยนั่นแหละนะคะ แล้วก็ใช้คำนี้เลยนะ บอกร้องขอให้ประชาชนเนี่ยอย่ามาแบบประมาณว่าอย่าโกรธรัฐบาลกัมพูชาอ่านะคะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่สอดคล้องกับฝ่ายที่เสนอแก้ไขปัญหาบอกว่าจริงๆมันมีวิธีการค่อยๆเพิ่มความกดดันไปเรื่อยๆนะคะ ที่ขึงขังมากขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยิงแม้เสียกระสุนแม้แต่นัดเดียว อันนี้ก็แม้กระทั่งอดีต ผู้บัญชาการทหารเองของไทยเองก็ออกมาพูดมุมนี้ค่ะคุณกนิกา
ค่ะประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคุณสังมาคะในเพจของสถาน
ค่ะ
ขออภัยค่ะสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเนี่ยเอ่อค่ำวันที่หกเนี่ยก็คือเอ่อวันศุกร์นะคะก็ได้มีการโพสต์บอกว่าหลายวันที่ผ่านมาประชาชนชาวไทยได้ความสนใจต่อท่าทีของฝ่ายจีนเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยขอแถลงว่าจีนยึดมั่นในหลักการแก้ไขข้อพิพาทโดยผ่านการเจรจาและปรึกษาหารือเพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคไทยกัมพูชาล้วนเป็นมิตรประเทศที่ใกล้เคียงของจีนจีนหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะใช้ความยับยั้งชั่งใจส่งเสริมการพูดคุยสื่อสารเจรจากันเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลงโดยเร็วทั้งนี้จีนยินดีประสานกับทั้งไทยและกัมพูชาต่อไปและจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาคไม่แน่ใจว่าจุดนี้มีส่วนแค่ไหนเพราะว่าจีนเนี่ยก็เรียกว่ามีอิทธิพลมากนะคะทั้งในกัมพูชาแล้วก็ในไทยด้วยนะคะว่าเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดการเจรจาแล้วก็การปลดคูเลตแล้วก็ถอยกลับไปอยู่ที่เดิมหรือไม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของเอ่อทุนสีเทาเนี่ยคุณสังมามันถูกตั้งข้อสังเกตเมื่อวันศุกร์คุณธนัทได้รายงานเอ่องานวิจัยชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะที่พูดถึงเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐในกัมพูชาเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงโลกเนี่ยซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เจคอบซิมเนี่ยได้เขียนรายงานเอาไว้นะคะว่าเงินของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันเทียบเท่า
อืม อืม ใช่ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ่ะทีนี้เนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยที่หลายฝ่ายบอกว่าเฮ้ยถ้ารบกันเนี่ยโอ้ไทยไม่น่าจะแพ้นะต้องอย่าลืมนะคะว่าตลอดช่วงเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ในสถาบัน ไอ ไอ เอส เอส นะคะเขาได้มีการประเมินว่าช่วงระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตัวเลขงบการทหารของกัมพูชาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้าน คือเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ จี ดี พี ปกติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างล่าสุดเนี่ยที่มีการซื้อเอ่อเครื่องบินรบนะคะเอ่อโทษค่ะ ยานยนต์ทหารเข้ามาใหม่เนี่ยสองร้อยเก้าสิบ คัน คุณสังกมาคะเป็นการใช้เงินบริจาคของเอกชน
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะทีนี้เนี่ย
อืม
เอ่อคุณเอ่อสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเป็นคนพูดเองเนาะซึ่งทำให้ Diplomat The Diplomat นะคะโดยเดวิดฮัตเทนเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่า who actually funds the Cambodian military ใครกันแน่ที่เป็นคนให้ทุนกับกองทัพกัมพูชา ฉะนั้นเนี่ยการตัดเส้นเลือดหรือว่ากระทบตรงนี้เนี่ยมันจึงมีผลนะคะ ทั้งเรื่องของการที่ท่าทีของจีนแล้วก็รวมของการที่ไทยเนี่ยดำเนินมาตรการที่กระทบกับทุนสีเทาพวกแก๊งสแกมเมอร์เป็นหลักนะคะ ค่ะคุณ
คือก็ก็คือประเด็นพวกนี้นะคุณกนิกามันมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ภาพภาพใหญ่เนี่ยหลายคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมคราวนี้ดูเหมือนตระกูลฮุนเนี่ยเขา
ค่ะ
เรียกว่าไม่กลัวไทยเลยไม่เกรงใจเลยอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีการตั้งข้อสังเกตอันนี้แล้วก็บอกว่าไหนบอกมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับตระกูลชินวัตรคุยกันได้เตะตะกร้อกันได้อะไรเนี่ยมุมหนึ่งนะกนิกาแต่สิ่งที่เป็นภาพใหญ่ที่น่าสนใจมากก็คือจีนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ฝ่ายความมั่นคงเองก็บอกว่าประเทศไทยต้องเดินเกมเรื่องนี้ระวังมาก
อืม
เข้าใจว่าท่านอดีตผบทอนะคุณกนิกาที่ออกมาพูดว่า
ค่ะ
คือเราเนี่ยต้องรักษาท่าทีสุภาพบุรุษเพราะว่าเราประเทศใหญ่กว่าเมื่อไหร่ถ้าเราเนี่ยถูกกระตุ้นแบบว่าให้ยิงเลยจัดการเลยเอาเครื่องไปบอมเนี่ยอย่างที่กระแสกำลังมาตอนนี้ถามว่า
อืม
โดยศักยภาพเนี่ย ในแง่ของกองทัพเนี่ยนะคะมันก็มีการรวบรวมจาก Global Firepower เมื่อปี สองพันยี่สิบห้า เป็นข้อมูลที่ดูจัดเรื่องกองทัพแน่นอนไทยเราใหญ่กว่านะคะเราอยู่อันดับ ยี่สิบห้า กัมพูชา เก้าสิบห้า ของโลกคือมันไกลกันแต่สิ่งที่เกมการเมืองตอนนี้คือเขาจะวิ่งขึ้นไปเพื่อเอามหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าอย่างเช่นไปศาลโลกอย่างนี้แล้วก็เรื่องของดึงจีนเข้ามานี่เป็นสำคัญเพราะนั้นเราถึงเห็นท่าทีจีนที่ออกมาแถลงการนะคุณกนิกาคำถามคือว่ามันมีอีกบทความหนึ่งของ
อืม ค่ะ
Asia Times เขาพูดเลยนะคะเหมือนที่คุณกนิกาพูดเลยเป็นคำว่า who actually funds the Cambodian military ก็คือตกลงใครกันแน่เป็นคนให้ทุนกองทัพกัมพูชา
อืม
แล้วเขาก็พูดเลยบอกว่ามันน่าจะเป็นเงินสีเทาจากขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไรที่ ตรงกับที่คุณกนิกาพูดเลยนะคะคือมันเป็นตัวเลขมหาศาลของ จี ดี พี ซึ่ง Asia Times บอกว่าตอนนี้มันแซงหน้าอุตสาหกรรมทั้งเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วมันก็เป็นเครือข่ายคาสิโนที่เชื่อมไปทั้งประเทศแล้วก็ไปเชื่อมโยงตั้งแต่ระดับผู้นำประเทศเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ปรึกษาหลักที่เป็นขบวนการ ซึ่ง เขาก็บอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ย จะจะปราบปรามอะไรก็ยากเพราะว่าพวกนี้ใช้พาสปอร์ตกัมพูชาที่ได้มาจากโครงการลงทุนเพื่อขอสัญชาตินั่นเองอ่าทีนี้มันมันก็เป็นประเด็นเชื่อมโยงเรื่องของจีนถามว่า
อืม
ทำไมถึงคนสงสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะกัมพูชาเนี่ยไปซ้อมรบร่วมกับจีนแล้วเป็นการซ้อมรบกระสุนจริงด้วยนะ มันก็เลยทำให้มีการ
ค่ะ
ระแวงจีนกันขึ้นมาตอนนี้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าจีนเขาจับสัญญาณได้ไงเขาเลยออกมาแถลงการคำถามคือไอ้ช่วงที่มีการเอ่อเรียกว่ากระทบกระทั่งกันของไทยเนี่ยปรากฏว่าทางผู้บัญชาการทหารเรือกัมพูชาเนี่ยโอ้เขาเล่นโพสต์ข้อความฝึกซ้อมทางทะเลที่ฝึกซ้อมกัน สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนนะคะบอกว่ามันอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหนุนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเป็นการฝึกร่วมถ้าเกิดว่าใครรุกล้ำน่านน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าสนใจว่าปกติเนี่ยสองปีแล้วนะคุณคณิกาคุณผู้ฟัง
อืม ค่ะ
กัมพูชาไม่เคยใช้กระสุนจริงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เลยเป็นที่น่ากังวลไอ้คำไอ้โค้ด
อืม
Golden Dragon ที่ฝึกกับจีนเนี่ยเพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็มีเรือสองลำเนาะจอดไว้ที่ฐานทัพเรียมตั้งแต่ช่วงเมื่อปีที่แล้วแล้วก็น่าสังเกตว่ามันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
พยายามสะท้อนให้เห็นนะคะว่าเขามีการซ้อมรบกันมาตั้งแต่ปีสองปีทั้งอ่ะจีนบอกจะให้เงินช่วยเหลือทั้งทหารก็ถมเงินมาร้อยล้านดอลลาร์แล้วก็ก่อนหน้านี้มาขอใช้ฐานทัพเรียม ตอนแรกก็ปฏิเสธนะคะตอนหลังก็เริ่มมีการขยายพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้มีการวิเคราะห์นะคะว่าอ๋อนี่เองทำให้กัมพูชาเนี่ยเขาดูไม่ กริ่งเกรงไม่เกรงอกเกรงใจเลยนะคะแล้วไทยเองเนี่ยต้องใช้หนทางทางการทูตที่ต้องระมัดระวังมากๆมิฉะนั้นเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับการที่มหาอำนาจจะเข้ามาแทรกแซงค่ะคุณกนิกา
ใช่ค่ะก็เป็นแบบที่อาจารย์เอ่อสุรชาติบำรุงสุขนะคะอาจารย์เขียนบทความน่าสนใจมากเลยค่ะว่าจังหวะก้าวของกัมพูชาเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ดไม่สามฟ้องนะคะเจ็ดไม่เนี่ยก็คือไม่เจรจาไม่ถอนนะคะซึ่งตอนนี้เราเห็นแนวโน้มที่ดีก็คือถอนนะคะ
อืม
ไม่ลดนะคะหมายถึงว่าไม่ลดกำลังจะคงกำลังในพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ปิดด่านเพราะว่าเนี่ยแหละค่ะไทยยังต้องพึ่งพาไทยโดยเฉพาะเรื่องประตูอินเทอร์เน็ตนะคะอันนี้เนี่ยไม่ปิดด่านไม่รับแผนที่ที่เคยตกลงกันไม่รับ เอ็ม โอ ยู ที่เคยตกลงกันโดยเฉพาะใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันกำหนดว่าห้ามสองประเทศงดเว้นการทำใดๆที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ชายแดนแบบกรณีที่มาขุดคูเลตอย่างเงี้ยนะคะไม่แก้จุดเดียวก็คือใช่ไม่แก้จุดเดียวก็คือเป็นปัญหาที่ช่องบกใช่ไหมแต่จะฟ้องทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นตาเมือนทมนะคะตาเมือนโต๊ดขยายไปยังเขตแดนทะเลนะคะแล้วเขาก็จะใช้มาตรการอีกสามฟ้องอันนี้แหละค่ะที่คุณสังมาพูดหนึ่งคือฟ้องศาลนะคะศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า
สนามเพลาะเนาะ
ไอ ซี เจ นะคะทิศทางการฟ้องศาลโลกเนี่ยกัมพูชามีความเชี่ยวชาญสูงนะคะแล้วก็การทำหลักฐานก่อนที่จะไปฟ้องศาลเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ทำมาโดยตลอดนะคะฟ้องสังคม เขาก็จะใช้วิธีการทูตการทูตสาธารณะนะคะเอ่อ public diplomacy ที่สร้างการเคลื่อนไหวในเวทีสากลนะคะกระจายข่าวในเวทีสาธารณะต่างๆการเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์สื่ออันนี้เนี่ย กัมพูชาก็จะดำเนินการแบบนี้แล้วก็ฟ้องโลกโดยเฉพาะพยายามที่จะเวทีสากลเป็นเครื่องมือในการกดดันไทยเพื่อสร้างภาพผู้ใหญ่รังแกเด็กฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปเชียร์ว่าโอ้โหใช้กำลังทหารเลยอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์นะคะเราต้องดำเนินการอย่างไรให้เข้ากับสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างความได้เปรียบแล้วก็ยังรักษา ภาพลักษณ์ของเราไว้ได้ในเวทีโลกด้วยนะคะ
ซึ่ง ซึ่งเสริมของ Modern Diplomacy นะคุณกนิกาเขาก็มีนักวิชาการนะคะคุณอโดเซนสตาลินเนี่ยเขาก็ได้เขียนวิเคราะห์เอาไว้บอกว่าไอ้กรณีการขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรมรดกจากยุคของอาณานิคมฝรั่งเศสนั่นแหละนะคะแล้วก็อธิบายบอกว่าวิธีการที่กัมพูชาเนี่ยลากเข้าไปที่ศาลโลกเนี่ยก็จะเห็นว่าเอาเข้าจริงเนี่ยตั้งแต่การแก้ไขปัญหาปี
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ปีคศสองพันสิบสาม ทั้งสองครั้งเนี่ยจะเห็นว่าทางศาลเนี่ยแม้จะตัดสินแล้วก็ตามนะคะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วเส้นรอบแบ่งเขตแดนทั้งหลายพื้นที่ที่อยู่นอกตัวปราสาทเนี่ยมันมีเรื่องที่ไม่ชัดเจนอีกเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ทิ้งเอาไว้ให้เกิดความขัดแย้งในปัจจุบันและอนาคตต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่ามันมีความไม่ชัดเจนนะคะในการถือหลักฐานกันคนละแบบด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกนะคะบอกว่า เอ่อเนี่ย ทำไมเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะบอกว่าเอ๊ะมันน่าแปลกเหมือนกันว่าทำไมการแก้ไขปัญหาเนี่ย กัมพูชาถึง มักจะชอบไปศาลโลกจังเลยทำไมเลือกเอาทางเลือกนี้เขาบอกว่าทำไมใช้ choice นี้นะทั้งทั้งที่อาเซียนเนี่ยก็มีหลักการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเหมือนกันซึ่งทาง Modern Diplomacy เนี่ยเขาเขาก็เสนอนะคะเอ่อบอกว่าจริงๆการแก้ขออภัยเขาเสนอบทความนี้นะคะคุณกนิกาบอกว่าจริงๆการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนขนาดนี้เนี่ยแล้วก็มันมีข้อขัดแย้งขนาดนี้หลักการเนี่ยจะต้องอิงเรื่องของอาเซียนในเรื่องของการใช้หลัก
ค่ะ
consensus นะคะเขาย้ำเลยนะคะบอกว่าตอนที่มีความขัดแย้งกรณีเขาพระวิหารเมื่อปีคศสองพันแปดกับสองพันสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยพยายามที่จะใช้เครื่องมือในการส่งเขาเรียกว่าฝ่ายสังเกตการเข้าไปจากอาเซียนเนี่ยแหละแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังเห็นเขาก็พูดเหมือนกันเขาบอกแม้กระทั่งฝ่ายไทยเองเนี่ยก็มีความลังเลถ้าจะเอาตัวละครข้างนอกเข้ามาแล้วไทยเนี่ยจะยึดในเรื่องของคุยกันตัวตัวและ bilateral matters เขาใช้คำนี้หรือทวิภาคีนั่นเองแล้วเขาก็สะท้อนเลยบอกว่าปัญหาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอาเซียนเนี่ยขาดกลไกหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือกลไกในเชิงนิติ เชิงนิตินะคะเชิงนิติศาสตร์ก็คือกลไกทางกฎหมายหรือท้ายที่สุดแล้วพลังนะคะที่เป็นหน่วยปฏิบัติที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้สองประเทศนี้ Modern Diplomacy บอกว่าโอ้มันก็จะกลายเป็นข้อขัดแย้งที่ร้าวร้าวลึกลงไปในเชิงประวัติศาสตร์เชิงวัฒนธรรมแถมมีมิติทางการเมืองด้วยนะคะของแต่ละประเทศทั้งกัมพูชาของไทยเองเหมือนที่เราก็ต่างฝ่ายก็ต่างเรียกว่าตั้งข้อสังเกตทางกัมพูชาก็บอกว่าโอ้ยตระกูลฮุนเนี่ยเกี้ยเซียกับตระกูลชินใช่ไหมคะฝั่งไทยเองก็บอกว่า เอ่ออย่างเช่นดิฉันดูใน Manager ออนไลน์บอกคุณทักษิณนะไม่กล้าทำหรอกเพราะกัมพูชาเป็นพื้นที่ที่เวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะต้องใช้ ไปหลบหนีอยู่ที่นั่นกนิกาอ่าบอกตระกูลชินไม่กล้าเพราะว่าเป็นหนี้บุญคุณให้ที่พักพิงเป็นช่องทางลี้ภัยเป็นช่องทางลี้ภัยให้กับเสื้อแดงคนอื่นๆด้วยอันนี้ก็เป็น มิติทางการเมืองนะคะที่ฝั่งไทยเองก็มองเช่นนี้เหมือนกันแต่ว่าภาพรวมๆแล้วคุณกนิกา Modern Diplomacy เนี่ยเขาก็พูดเลยว่าเรื่องนี้มันยากเพราะว่าทั้งสองข้างเนี่ยต่างคนอย่างอาเซียนเนี่ยในเมื่อคุณตั้งไว้เป็น
ค่ะ
consensus based diplomacy หมายถึงเป็นการทูตที่ เอาต้องเป็นแบบว่า เอ่อเห็นพ้องต้องกันเนี่ยซึ่งมันยากมากก็แทบจะไม่เคยเห็นประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วรัฐบาลเนี่ยทั้งสองข้างทั้งไทยกัมพูชาเนี่ยเขาบอกมันจะสำเร็จได้คุณต้องมีความมุ่งมั่นทางการเมืองด้วยมิฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะคุณกนิกา
ค่ะและนี่ก็คือ Big Story เช้าวันนี้ค่ะ
Big Story.